พบผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นจากการคัดกรองในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเชิงรุกซึ่งมีการคัดกรองจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้าร้อยสิบหก รายคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสาม ของผู้ที่รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีการพบผู้ที่ไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลอีกจำนวนหนึ่งในหลายจังหวัดทำให้ขณะนี้ผู้ติดเชื้อสะสมในกรณีจังหวัดสมุทรสาครรวม ห้าร้อยสี่สิบแปด รายซึ่งมากกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากและส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานต่างชาติ จากการประเมินสถานการณ์ทางด้านสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชื่อมั่นว่า จะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครที่พักอยู่อาศัยนอกพื้นที่ดังกล่าวขอความร่วมมืองดการเดินทางออกนอกจังหวัดสมุทรสาครโดยไม่จำเป็น